ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจุกจิกหรือเปล่าว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะวันวาเลนไทน์ผ่านไปแล้วแต่ว่าเดือนแห่งความรักยังคงอยู่และที่สำคัญเรื่องราวของความรักนะคะยังคงเป็นที่สนใจของหลายๆคนที่สนใจในเรื่องโหงวเฮ้งนะคะมีคำถามมานะคะว่าอาจารย์คะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปปิ๊งปังผู้หญิงบางคนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจุกจิกหรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังหรือจะได้รู้ตัวว่าจะทำอย่างไรถึงจะอยู่กับเขาได้จะบอกอย่างนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จุกจิกกันทั้งนั้นแหละผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะจะมีความใส่ใจกับคู่ครองคู่รักของตนเองนะคะเอาอย่างนี้นะคะวิธีสังเกตดูง่ายๆนะคะว่าให้ดูที่แววตานะคะของเขาแล้วก็ให้ดูที่ดวงตาว่าเนี่ยเวลาเวลาเขามองเนี่ยตาเขาเนี่ยมันมีแบบ หางตาที่ชี้ลงนะคะลักษณะของดวงตาที่ชี้ลงเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่จุกจิกไม่เฉพาะผู้หญิงนะคะผู้ชายก็เช่นเดียวกันค่ะผู้ชายคนไหนนะคะมีแววตาที่หางตานะคะชี้ลงดูมีแววตาที่เศร้าอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีความจุกจิกจู้จี้หาข้อเสียได้ได้ต่างๆเลยค่ะแม้ว่าบางครั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เขาก็จะหาสิ่งเหล่านั้นมาทำให้ชีวิตคู่นี่มีปัญหาได้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันคนกลุ่มนี้เขาก็มีข้อดีนะจ๊ะการที่เขามีความจุกจิกหรือว่ามีความใส่ใจรายละเอียดเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรดีๆให้เราหรือว่าวางแผนโปรเจกต์จะทำของขวัญจะทำเซอร์ไพรส์ทำอะไรเขาก็จะทำงานออกมาได้ดีเช่นเดียวกันหรือว่าทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีเช่นเดียวกันเขาต้องการความรักและเขาก็จะทำความรักของเขาให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแชร์แชร์กันไปนะจ๊ะสำหรับความจุกจิกที่อาจจะส่งผลดีในบางกรณีได้นะคะเอาเป็นว่าเลือกให้มันอยู่ตรงกลางก็แล้วกันนะคะหนุ่มๆคนไหนที่อยากมีแฟนอย่ามองเพียงแต่ว่าเขาจุกจิกหรือเปล่าเพราะคุณอย่าลืมว่าทุกคนนั้นมีข้อดีข้อเสียนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องปรับมาเจอกันตรงกลางให้ได้นะจ๊ะ